ครับท่านผู้ชมครับ ลอยกระทงราชบุรีนะครับไม่ใช่เฉพาะชุมชนหรือว่าตามโรงเรียนต่างๆที่ทำกระทงเข้ามาประกวดนะครับ เพราะว่าเรามีถึง8เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ของราชบุรีเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมลองไปชมดูว่าแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยเขา ต่างถิ่นต่างความเป็นอยู่เขาจะประดิษฐ์กระทงมาในรูปแบบไหนบ้างนะครับไปดูกันเลยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามลุงจุกมาเลยครับ อันนี้คือไทยลาวเวียงนะครับท่านผู้ชมไทยลาวเวียงก็ การออกแบบของชนชาติของไทยลาวนะครับก็จะเป็นลักษณะ เหมือนถ้าใครไปประเทศลาวเราก็ไม่รู้นะครับว่าต้นตระกูลของลาวนี่เขาออกแบบ แบบนี้มาก่อนก็ บ่งบอกถึงลักษณะของวัฒนธรรมของไทยลาวเวียงมาดูกระทงต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือไทยพื้นถิ่น ไทยพื้นถิ่นก็คงจะเป็นไทยภาคกลางเรานี่แหละครับที่อยู่จังหวัดราชบุรีก็แบบง่ายๆนะครับไทยพื้นถิ่นนี้ก็คง เป็นกระทงแบบง่ายๆ ก็เก็บรายละเอียดได้ พอสมควรก็พอดูได้นะครับมาดูต่อไปนะครับเป็น ไทยมอญ อันนี้เป็นไทยมอญส่วนใหญ่ไทยมอญนี่ก็จะเป็นดอกไม้มากหน่อยไทยมอญนี่เขาก็รักสวยรักงามจะเห็นคนมอญเวลาแต่งตัวนะครับก็มีดอกไม้ทัดหูหรือว่าเล่นเกมสบ้าอะไรต่างๆนะครับก็ดูแล้วก็ออกแบบแบบ มอญนี่ก็เป็นเชื้อชาติที่มีศิลปะทีเดียวนะครับชนชาติมอญมาดูไทยกะเหรี่ยงมั่งอันนี้ไทยกะเหรี่ยงก็คง อาจจะเป็นแบบ บ้านๆนะครับแบบบ้านนอกกระทงก็จะมี รายละเอียดคือมีกล้วยมีอ้อย มีอะไรก็ไม่รู้ลูกโยนหรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ อันนี้คือกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงพม่าก็เป็น ทำเป็น แบบฉัตรต่างๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือไทยกะเหรี่ยงไปดูอีกนะครับ อีกสัก4ไทย เอาอันนี้ไทยจีนเห็นไหมล่ะครับ บ่งบอกถึงวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของชาวจีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดง สีแดงแล้วก็ พอเห็นปั๊บนี่ต้องรู้เลยนะครับว่าจีนแน่นอนอันนี้คือ การประดิษฐ์กระทงของจีนเนี่ยคือ เป็นประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะแบบจีนๆเลยนะครับมองออกแน่นอนมาดู ไทยเขมรลาวเดิมบ้าง อันนี้ไทยเขมรลาวเดิมนะครับก็ ทำแบบว่ามี ดอกบัวสี่มุมนะครับสี่มุมแล้วมีดอกดาวเรืองอยู่ตรงกลางดอกกล้วยไม้รอบๆก็ใช้ใบตองถ้าเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้คือไทยลาวเวียง ขออภัยนะครับไทยเขมรลาวเดิมไทยเขมรลาวเดิมเป็นลาวเดิมแล้วไปเป็นเขมรยังไงเราไม่ทราบเหมือนกันแต่ไทยเขมรลาวเดิมก็เป็นชนเชื้อชาติของในจังหวัดราชบุรีเหมือนกันนะครับ มาดู ไทยยวนมั่งครับไทยยวน เรียกว่าเป็นคนยวน แต่ไม่ใช่ ยวนแบบหาเรื่องนะครับอันนี้คือไทยยวน <laughs> ก็เป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีออกม่วงๆหรือม่วงคล้ำแล้วก็เป็นรูปแบบของไทยยวนแบบนี้เองเราวันนี้เราได้เห็น ประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละชนชาติเผ่าพันธุ์มาดูไทยสุดท้ายนะครับไทยสุดท้าย เป็นไทยทรงดำ อันนี้ไทยทรงดำนะครับการแต่งตัวก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นสีดำแล้วก็จะมีเหมือนเช่นหมากอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นอาจจะเป็นการเส้นไหว้หรือยังไงเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีนกกระยางหรืออะไรอยู่รอบๆรอบนี้ก็ยังมีนกกระยางนะครับอันนี้คือ ไทยทรงดำ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเลยนะครับว่าการแต่งกายของ ไทยต่างๆเนี่ยเขาแต่งกายกันแบบไหนอย่างไรนะครับ อาจจะเป็น สบายหรือว่าอาจจะเป็นพวก ผ้าแล้วออกสีดำสีตกแต่งนะครับแบบไม่ใช่คนไทยแท้ๆนะครับ <laughs> ไทย รวมกันเลยคือ8เชื้อชาติเผ่าพันธุ์เลยเดี๋ยวไปดูที่เวทีเลยนะครับคืนนี้ก็คงจะมีเวทีให้ท่านผู้ชมได้ชมการประกวดนางนพมาศด้วยแล้วก็อาจจะมีอีกหลายประกวดทีเดียวคืนนี้สนุกสนานแน่นอนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูเลยครับตามไปดูเลยครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ขอเชิญนะคะกองเชียร์ค่ะอย่าปล่อยให้สาวงามของท่านเงียบเหงานะคะ
ซึ่งคะแนนจากการนับดอกไม้นะครับ ไม่มีผลต่อการตัดสินในตำแหน่งนางนพมาศแต่อย่างใดนะครับ
แต่ท่านจะได้รางวัลไปเลยหนึ่งรางวัลก็คือขวัญใจของท่านเองนะคะขวัญใจประชาชนค่ะ
ครับผม จริงๆผมชอบสาวงามที่เดิน ดูกระจับกระเฉงมั่นใจ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว นะครับเพราะว่า
ปีหน้าเราจะให้นางงามใส่รองเท้าบูทนะคะ
ผมนึกว่าจะให้ใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่ปีหน้าได้ใส่รองเท้าบูทก่อนแล้วปีต่อไปก็เริ่มใส่ชุดว่ายน้ำ
ครับ
นะคะจะกระฉับกระเฉงมากขึ้นเพราะว่าหนาวค่ะ <laughs> ขอเชิญนะคะกองเชียร์ค่ะ คือถ้ามอบให้น้องๆเยอะแล้วก็มามอบให้เราสองคนได้นะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเด็กๆจากโรงเรียนเทศบาล1ค่ะกับการแสดงในชุดเอกลักษณ์ไทยขอเชิญชมค่ะ รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะคะ หมายเลข 25 นางสาวแพรวดีวงศาสตร์สายค่ะ ขนส่งจังหวัดราชบุรีเป็นผู้สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณสื่อมวลชนจังหวัดราชบุรีทุกๆแขนงนะคะซึ่งเป็นตัวแทน มาร่วมตัดสิน ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนในวันนี้ค่ะ แสดงความยินดีกับหมายเลข 25 อีกสักครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดค่ะที่ได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมตัดสินตำแหน่ง ของผู้เข้าประกวดในค่ำคืนวันนี้นะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับผู้ เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลค่ะหมายเลข 25 ค่ะนางสาวแพรวดีวงศาสายนะคะ ขนส่งจังหวัดราชบุรีเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ฝ่ายเทคนิคคะเราขอเพลงประกอบสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
นะครับเรียนเชิญทั้ง4หมายเลขนะครับ
ค่ะ
ด้านหน้าเวทีเรียนเชิญเลยครับ
ที่ได้แสดงความสามารถนะคะมีบุคลิกภาพที่ดี มีผิวพรรณที่สวยสดงดงามนะคะ มีมารยาทที่งดงามจนท่านคณะกรรมการตัดสินให้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายมาค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเราประกาศรางวัลกันเลยดีกว่านะคะ รางวัลแรกที่จะประกาศในช่วงนี้นะคะเป็นรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะซึ่ง เป็น คะแนนที่ได้จากดอกไม้นะคะที่กองเชียร์ได้เป็นกำลังใจให้กับสาวงามนะคะ รางวัลขวัญใจประชาชนในการประกวดนางนพมาศงานลอยกระทงประจำปี 2557 ได้แก่ นางสาวปริยาพร บุญมีรอดค่ะหมายเลข 16 ธันวาครแอนด์สตูดิโอเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลข 16 ด้วยนะคะกับรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะ
ครับเราขอเรียน
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับ ลอยกระทงราชบุรีปีนี้ จัดได้อย่างสวยหรูด้วยงบประมาณที่น้อยนิดนะครับเพราะว่า เขากำหนดกฎเกณฑ์ว่างบประมาณมากไม่ได้ช่วงนี้ก็จัดพอสมควรแต่ก็ คิดว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจคนทั้ง8เผ่าแล้วก็ชุมชนหรือว่าเด็กนักเรียนต่างๆก็มาช่วยกันมากมายทีเดียวท่านก็เห็นภาพบรรยากาศลอยกระทงของราชบุรีว่าสนุกคลึกครื้นพอสมควรนะครับวันนี้รายการเก็บมาฝากจากลุงจุกหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง